มาค่อนสองแล้วพี่น้อง ย้ายมาหมองนี่แหละครับ ในซอยป่านี่แหละ เบิ่งว่าสิเป็นจังได ใส่หมองถนนโอ้รถหลายพี่น้องเอ้ยบ่ลงนกป่าบ่ลง มาอยู่ในซอยบัดนี้ รอลุ้นพี่น้อง ได้ยินเสียงนกป่าเด้เสียงเล็กๆเนี่ยห้องเขาก็อ้ออยู่นี่นี่ละใส่ไว้สายไฟเสาไฟสี่อยู่นี่แหละพี่น้อง บักทองเอาดีอยู่เนี่ย
อ้าวยังถ่ายคลิปอยู่บ่
ครับ
ใส่แล้วมันจะใส่ละมัน
อยู่ในป่านี่แหละ
มันต่อไปมาไหม
ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ พี่น้อง บินมาแล้วตัวนึงบินเขาต้นข้างหน้ามันแล้ว ต้นขนุนพี่น้อง เห็นบินแวบเข้ามาล่ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น รุ่นรุ่นครับ บักทองคู่เลยครับทองคู่แล้ว จับหลังกงพะเนียดเลยพี่น้องโอ้โห จับข้างบนเลยพี่น้องบ่ลงคอน รุ่นพี่น้องรุ่น นับว่าฉลาดนกตัวนี้ฉลาดพี่น้อง โอ้ย ลงข้างหลังแล้วพี่น้องไปข้างหลังแล้ว คู่อยู่ข้างหลังพี่น้อง ถ้าบินมาข้างหน้าแล้วมีรุ่นพี่น้อง รุ่นครับรุ่น มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว อยู่ข้างหน้ามาอีกแล้วครับ สองตัวสองตัวพี่น้องบักทองโดนลุ่มแล้ว เสียงเล็กพี่น้องตัวนี้ตัวนี้เสียงเล็กครับ ตัวนึงข้างหลังตัวนึงข้างหน้าครับ นับว่าฉลาดครับนกป่าตัวนั้นน่ะ เขาครั้งแรกก็บินเหยียบหลังพะเนียดเลยครับ ทางรถแล่นครับผม อันนี้ก็ทางรถคือกันล่ะ ทางในบ้านเขานี่ล่ะ ลุ้นครับมื้อนี้ ถ้ามันขยับข้างหน้าก็มีสิทธิ์ละพี่น้อง ตอนนี้มันอยู่ข้างหลังอยู่ อยู่ข้างหลังพะเนียดเลยพี่น้อง ลุ้นครับลุ้น ตัวเสียงเล็กตัวนี้ตัวอยู่ในต้นขนุนนี่เสียงหองอยู่พี่น้อง เสียงแจ่มดีอยู่ เสียงเล็ก มอไซค์แล่นพี่น้อง ว่าเป็นหยังนกอยู่เทิงต้นไม้พุ่นละ มันเกาะค้อนข้างหลังอ่ะส่องเบิ่งบักทองอยู่น่ะ ส่องหน้าส่องหลังอยู่น่ะบ่บินมาข้างหน้านี่พี่น้อง ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น บ่แน่ล่ะพี่น้อง บินอ้อมมาข้างหน้าก็ มีสิทธิ์ลุ้นนะพี่น้องเอ้ย ลุ้นซอยกันครับ ว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้ ค้อนสองมื้อนี้ค้อนสอง ค้อนแรกครับฟ้าวพี่น้อง รถหลาย นกป่าบ่ลง ตอนนี้มาเข้าในหมู่บ้านนี่นะ ในซอยบ้านคนนี่ละ มันก็ส่องเบิ่งบักทองอยู่พี่น้อง อยู่ข้างหลังอะไรกันเนี่ย ข้างหลังพะเนียดเลย มันสิมาข้างหน้าวะ ถ้ามาข้างหน้าก็มีสิทธิ์ลุ้นนะพี่น้องนะ ตัวเสียงเล็กตัวนี้ก็ยืดคอเบิ่งอยู่ เพราะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังนะมันบ่กล้าเข้า เห็นแล้วพี่น้อง ข้างหลังแล้ว บินขึ้นต้นขนุนแล้ว ขึ้นงานั่นแล้ว รถแล่นพี่น้องรถแล่น มอไซค์อะไร เป็นบ้านคนก็ต้องทำใจพี่น้อง รุ่นครับรุ่น มันงอแงงอแงอยู่เนี่ยบ่แน่บ่แน่อ่านมาข้างหน้า เห็นมันมองมาข้างหน้าแล้วพี่น้อง มุดมาแล้วพี่น้องมุดมาแล้ว มันสิโดดขึ้นบ่ มันต้องโดดด้วยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งซุก เอา โดดเข้าใต้ค้อนพะเนียดเลยพี่น้อง หลบแดดมันหลบแดดมันว่า รุ่นพี่น้องรุ่น แต่คิดว่าคนเคยมาต่ออยู่นะถามคนแถวนี้ว่า มีคนมาต่ออยู่ต่อเรื่อยอยู่ ก็ได้อยู่ที่เขามาต่อก็ได้ โตบ่ได้นี่ที่มันเห็นมันฉลาดมันก็ อยู่ใต้ข้างล่างพี่น้อง ไปหลบแดดอยู่พะเนียดเสยพี่น้องเอ้ย เอาเต้นออกไปแล้วพี่น้อง คราวนี้มันสิเต้นขึ้นบ่มันค่อยดู เอาพี่น้องมาแล้วครับบักทองจัดแล้วครับไปเบิ้งไปเบิ้งกัน มาแล้วมาแล้ว เบิ้งตัวพี่น้องเบิ้งตัว เป็นไงครับผมต้องจัดแล้วครับ เบิ่งไล่ก่อนพี่น้อง เสียงกะเสียงเล็กไปหากลางๆนี่ละ ไล่พี่น้องไล่โอ้ไล่สวยอยู่พี่น้อง ตูดเหลืองเออเฮ้อเลย ตูดเหลืองพี่น้องตูดเหลือง เดี๋ยวได้นับหางก่อน หาง12 เซนแล้วพี่น้อง ลายสวยอยู่พี่น้องลายสวยอยู่ สนับปีกใบมะขามพี่น้อง ใบมะขามผม สวยครับสวยอยู่สวยอยู่ โอเคครับขออนุญาตเก็บนกก่อนครับผมเดี๋ยวขึ้นไหมครับ